สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทติ้งนองติ้งนอง จัดทำเพื่อการประชาสัมพันธ์เท่านั้นจ้าไม่ต้องถามในผืนนี้ในคลิปนี้นะว่ามีไหมเพราะว่าไกด์แพทตัดต่อรวมๆมาจากบรรยากาศที่ถ่ายทำตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะจึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะติดกับจังหวัดสุรินทร์ที่ต้องการผ้าไหมไปเป็นงานรับไหว้ในจำนวนมากๆตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มีผ้าไหมสีพื้น2ตะกอ3ตะกอแล้วก็ผ้าไหมรับไหว้ที่เป็นสบายเพียบเลยค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นการประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะคะไม่ต้องตามหาผ้าไหมในคลิปนี้เพราะว่าไกด์แพทตัดต่อรวมๆมานะคะเพราะจุดประสงค์การทำช่องคือให้คุณผู้ชมมาเที่ยวบ้านไกด์แพทที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำแล้วให้คุณผู้ชมมาชี้ทีละผืนทีละผืนแล้วตามหามันไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำรวมๆนะคะที่ดีที่สุดคือไกด์แพทเลือกผ้าไหมโพสต์ลงช่องแล้วก็ช่วยกันช้อปปิ้งโดยการกดติดตามกดกระดิ่งถ้าคุณผู้ชมไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งในการเป็นแฟนคลับไกด์แพทคุณผู้ชมจะไม่ได้ช้อปปิ้งในผืนปัจจุบันจะได้ชมแต่คลิปเก่าๆแล้วก็โทรมาผืนนี้อยู่หรือยังคะ9วันผ่านไปเมื่อกี้ทักมาจากจังหวัดนครนายกไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมต้องเข้ามาชมช่องนี้แล้วกดติดตามนี่คือการประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์มีสีธรรมชาติสีเคมี และผ้าไหมนะคะราคาเบาๆตั้งแต่คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ราคาพันต้นๆมีคนถามว่า2ตะกอคืออะไรอันนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นผืนนี้เป็นผ้าไหม3ตะกอแล้วก็ทอเหยียบหอคือจะมีลวดลายบนท้องผ้านี่คือผ้าไหมสุรินทร์ค่ะที่เป็นร้อยสีพันลายย้อมสีเคมีนะคะสีสันก็จะสดใสแล้วก็มีการทอหางกระรอกนะคะจะมีสีสันมันวาวมีความเป็นมันวาวของผ้าไหมทอหางกระรอกก็จะเป็นสรงสีหวานนะคะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะเป็นลายสก๊อตนี่คือสรงไหมนะคะนอกจากสีมัทธาแล้วก็จะเป็นสรงที่เป็นหางกระรอกแบบนี้แล้วก็ผ้าไหมสีพื้นผ้าไหมยกดอกหรือว่าผ้าขาวม้าไหมสบายไหมนะคะใช้ในงานรับไหว้ที่คนสุรินทร์หรือว่าแถวแถวอีสานตอนใต้ นะคะจะนิยมเป็นงานรับไหว้ในงานมงคลนะคะก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่าในร้านค้าแบบนี้เขามีแบบว่าเยอะมากๆนะคะแบบยกมาเลยเพราะฉะนั้นจึงประชาสัมพันธ์ว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาชมในช่องนี้คลิปนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มีทุกวันเสาร์ 6 โมงถึงเที่ยงครึ่งหน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไกด์แพทจะเจอคุณผู้ชมที่รับชมในคลิปนี้ แล้วตื่นเต้นนะคะ อยากได้แคปหน้าจอหรือว่าอยากได้ผ้าไหมสักผืน ให้ไกด์แพทช่วยเหลือบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากเพราะเป็นการถ่ายทำรวมๆนะคะ แต่จะนำมาโพสต์ในร้านพันธมิตรที่นำมาได้ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเลือกช็อปไป แต่คงจะ 100% ตามถูกต้องถูกใจทุกผืนเหมือนคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งที่สุรินทร์ย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พบกันครึ่งทางนะคะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์มาไม่ได้ก็เลือกโพสต์ลงช่องนะคะ ถ้าชมในคลิปตลาดนัดเท่าที่ตามได้ก็จะทำได้เท่าที่ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางท่านได้ยินเสียงไกด์แพทแล้วก็ดูดเสียงออก แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครคือเป็นช่องไกด์แพทจ้ะไม่ใช่ช่องตลาดแม่ค้าทุกช่อง เพราะว่าแม่ค้าเขาไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์ค่ะ เขามาเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะคะ นี่คือตัวอย่างร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ